อันนี้นะ เอาไปชุบชุบชุบในถัง แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นมา ให้เข้ามาในนี้ เข้ามาใน อันนี้ แล้วค่อยมันจะมีเสียงแก๊ก เอาใหม่ อยากจะกดออกให้กดสีดำ ดึงขึ้นมา มันจะมีเสียงแก๊ก ถ้าอยากจะเอาออกให้กดสีดำ ดึงลงมา ดังแก๊ก แล้วก็บิด น้ำก็จะออก โอเค วิธีการ ดันลูกตุ้ม ของนาฬิกา เปิดประตู ไขก่อน ทางนี้ ไขปั๊บเปิด เปิดปั๊บต้องใช้สองมือ ถ่ายวิดีโออยู่เปิดไม่ได้ ค่อยๆดึง ทีละอัน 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 ให้ครบสามอันนะ ดูนะ ทีละอัน ทีละอัน แล้วก็ทีละอัน เอาหายไปไหนอันหนึ่งอ่าฮะ เห็นไหมมันมีสามอัน ค่อยๆดึงมันก็จะขึ้นไป โอเคไหม หลังจากนั้น ก็ขยับไอ้แกนไม้นี่หน่อยนึงให้มันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก แล้วเราก็ปิดฝานี้ ได้แล้ววิธีการ รีเซ็ตลูกตุ้ม นาฬิกาอ้าวลืมปิด กดอีกหน่อย อึ๊บอ้าวไม่ได้ ตายแล้วพ่อจะด่าฉันไหมเนี่ย โอ้โอ โอ้โอ ไม่นะ ไปเป็นวิธีการเปิดสวิตช์ปลั๊กไฟ หาคำว่าปลั๊กไฟ อินเตอร์ หลังจากนั้น อะไรเนี่ย แทนที่เราจะเสียบใช่ไหม ป้องกันอันตราย เราก็มีแค่สวิตช์เลย ศูนย์คือปิด หนึ่งคือเปิด ขีดนี้คือเปิด กดเปิด ป๊อก ไฟแดง ไฟมาเลี้ยง ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดได้แล้ว เราก็ไม่ต้องมาคอยเปิดปิด เป็นเบอร์ศูนย์แล้ว ยกเว้นแต่เธอจะปรับระดับหนึ่ง สอง สาม มาปรับตรงนี้ได้ อย่าใช้เท้า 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 เวลาปิดก็มากดที่ศูนย์ ป๊อก มันก็จะดับแบบนี้ นี่คือปลั๊กไฟอินเตอร์ และวิธีการใช้ปลั๊กไฟอินเตอร์ เฉียบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิธีการทำแกงเขียวหวานแสนอร่อย เริ่มจากนำกะทินะคะ เทลงไปในหม้อนะคะ อันที่จริงเนี่ย ถ้ามีเวลาเราควรที่จะเอาพริกแกงเนี่ยนะคะ มาคั่วกับน้ำมันก่อนแล้วค่อยเทกะทิลงไปตอนเดือดนะคะ ต่อไปใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลา น้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงชูรสอีกเล็กน้อยนะคะคนให้เข้ากันนะคะ อย่าให้ไฟแรงมากเกินไปไม่งั้นมันจะ เขาเรียกว่ากะทิแตกมันนะคะ หลังจากนั้นก็เอาหัวกะทินะคะที่ได้ แยกไว้ก่อนแล้วเนี่ย ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย ผักค่ะผัก จะมีมะเขือนะคะมะเขือพวงแล้วก็พริกนะคะ ต่อไปหางกะทิที่เหลือนะคะ สามารถนำมาทำเป็นกล้วยบวชชีได้นั่นเองนะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะคะ เพิ่มเติมนะคะ สามารถใส่กะทิ ขวดนะคะ หรือว่าเรียกว่าหัวกะทิลงไปด้วยนะคะ เพื่อความมันอร่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ